สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็เกษตรหมูพอเพียงพามา เบิ่งสวนลำไยพี่น้องนี่ครับลำไยดอกเริ่มบานพี่น้องเป็นลำไย ถือว่าก็ฤดูก็บ่แม่นพี่น้อง ในฤดูประมาณในฤดูพี่น้องแต่ว่านี่ครับดอกเริ่มบานเริ่มติดหน่วยน้อยแล้วก็ นี่ครับ ก็นี่ก็อัปเดตในวันที่ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องสวนลำไยของเกษตรหมูปลูกไว้ประมาณร้อยห้าสิบต้นพี่น้อง นี่ก็ลำไย ปัญหาอุปสรรคลำไยปีนี้เฮ็ดยากหน่อยหนึงพี่น้องเพราะว่าช่วงเปิดตาดอกใหม่ๆครับนี่ครับเปิดตาดอกมาใหม่ๆเขาจะมาเจออากาศหนาวพี่น้อง เพราะปีนี้เป็นปีที่หนาวยาวพี่น้องต่อเขาจะเรียกประมาณนี้ อันดับที่สองมาความสมบูรณ์ของต้นพี่น้องใบ ใบเขาจะบ่ค่อยเขียวค่อยเข้มเลยพี่น้อง ถือว่าต้นก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดก็ถือว่า เฮาให้สารอาหารบ่เพียงพอพี่น้องนี่ครับ ดอกก็ประมาณนี้พี่น้อง บางต้นก็บางต้นก็เพิ่งออกดอกพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็ดอกบานแล้วต้นนี้ก็เริ่มเพิ่งออกดอกพี่น้อง ใส่น้ำ ในการกระตุ้นเปิดตาดอกพี่น้องเพราะว่าปีนี้มันหนาวดนหนาวหลาย ฉีดสารโพแทสเซียมคลอเรตไปสองรอบพี่น้องจนใบใหม่พี่น้องนี่ครับเพราะว่ามันเจออากาศหนาวก็ถือว่าเป็นอย่างทุกอย่างมีทางแก้นะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ให้น้ำให้น้ำแล้วเขาก็จะออกดอกให้พี่น้องนี่ครับ ให้น้ำซอย ครับ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วพี่น้องออกดอกเต็มต้นเขาจะออกดอกแซมใบเลยพี่น้องตอนนี้ก็ให้น้ำสม่ำเสมอพอลำไยนี่บ่คือลิ้นจี่เลยพี่น้องลำไยต้องการน้ำหลายเพราะใบเขาสิใบเขาจะเป็นบ่เป็นมันพี่น้อง เพราะว่าเขาจะคายน้ำหลายเขาต้องให้น้ำเขาหลายตอนนี้ก็ออกดอกดีพี่น้องตอนนี้ก็ ผ่านนะพี่น้อง บางต้นก็เพิ่งทยอยแท่งแท่งดอกมากครับนี่ครับตอนนี้ก็ทยอยแท่งมากก็ ต้นนี้ก็ให้แต่น้ำพี่น้องกระแทกน้ำอย่างเดียว บางต้นก็ดอกบานนี่ครับ พอลำไยอยู่นี่ต้นหนึ่งที่มีหลายรุ่นพี่น้องนี่ครับ รุ่นนี้เฮาฉีดสารไปเขาออกดอกก้อนหมู่พี่น้องฉีดสารโพแทสเซียมคลอเรตไป สองรอบพี่น้องใส่สารสี่ขีดต่อน้ำยี่สิบลิตรพี่น้องนี่ฉีดเข้าไปฉีดทั้งใบเลยพี่น้องฉีดทั้งใบแล้วก็ เขาจะออกดอกประมาณนี้พี่น้องก็ก็ถือว่าผ่านได้พี่น้องก็ได้แค่นี้ก็ถือว่า ผ่านแล้วตอนนี้ไปก็สั่งขี้ไก่มาจากสองร้อยสอบ มาใส่บุ้งใบเขาครับ ให้เขาใบเขียวใบเข้มก่อนนะพี่น้องเพราะว่าขี้ไก่มัน ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็ถือว่า ค่อยๆแก้ไขไปเนาะครับเนาะเพราะเราบ่เก่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ ผู้ใดเก่งเรื่องลำไยก็ แนะนำให้ในเด้อพี่น้องเกษตรหมูก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ก็ ต้นเดียวมีสองรุ่นพี่น้องสามรุ่นนี่ครับพามาเบิ่งภายในสวนครับอันนี้สวนลำไย กำลังออกดอกพี่น้องกำลังสวยงาม ไปมีลำไยกับโทนี้ก็ให้น้ำหลายๆเด้อพี่น้องลำไยมักน้ำหลาย ตอนนั้นพี่น้องเนาะเกษตรหมูพอเพียงความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม